แน่ เจอกันอีกแล้วนะฮะ กับช่องทีมเดียวหวังนะครับ ก็อ่าวงต่อไปที่เราจะมา react วันนี้ก็คือเราก็จะ ตะกี้มาเกิร์ลกรุ๊ปแล้วรอบนี้ก็ยังเป็นกรุ๊ปเกิร์ลกรุ๊ปอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ ก็จะเป็นอีกวงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอ่าเพลงเขาค่อนข้างเลิศเพลงมีความแม่ มีความแบบว่าสวย มีความแซ่บมีความเท่อะไรอย่างเงี้ยก็คือถูกจริตพวกเรานะทุกคนนะ ก็คือวง EVERGLOW เย้ ก็หกสาว EVERGLOW นะทุกคนนะ ก็คือมีเพลงฮิตแบบ มากมาย แล้วแบบว่าท่าเต้นก็คืออ่าฟาดฟันมาก ก็คือแบบแต่ละเพลงก็คือไม่ใช่ว่าจะได้ cover กันได้ง่ายๆทุกคนอ่ะก็การกลับมาของ EVERGLOW รอบนี้ก็อ่าหลังจากที่ดู teaser มาแล้วนิดนึงนะ เรามีความรู้สึกว่ารอบนี้เหมือนกลับไปเป็น EVERGLOW ในอ่าในแบบที่เพลงสองเพลงสามอะไรประมาณเนี้ยเหมือนแต่ก่อนเนี่ยเมื่อปีสองปีที่ผ่านมาก็เรารู้สึกว่ารอบนี้แหละ แม่ที่แบบโตขึ้นเยอะมากๆเลยนะทุกคนอ่ะชื่อเพลงโปรโมทอันนี้ชื่อเพลงว่า Pirate โอเคก็มาแบบเป็นโจรสลัดนะทุกคนนะเออดูดู teaser มารู้สึกว่า เอ๊ะมันจะยังไงนะ แต่ว่า พอฟังฟังเพลงปุ๊บมีความ อี ดี เอ็ม เนาะมีความแบบว่า อี ดี เอ็ม หน่อยเออแล้วแบบเรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเพลงที่สนุกอ่ะ อืมน่าจะ ชอบคือฟังเพลงเขามานานมากอะแต่คือไม่ได้เป็นรู้จักสมาชิกแบบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดู EVERGLOW กันเลยดีกว่านะทุกคนชื่อเพลงว่า Pirate ไปกันเลยจ้า อืม มาแล้วหนึ่ง อี ดี เอ็ม ตืดๆเออ ว้าวอู้สวย โอ้ยชอบที่มันเป็นวิงวิงเพชรๆอ่ะ เออ ตืดมากเลยอ่ะ แดนซ์กระจายมาก อี ดี เอ็ม มากเลยอ่ะ โอ้ ว้าว คนนี้ชื่ออะไรนะมายาใช่ไหม ว้าว น้องอันดา มาแล้ว ไบเกอร์มาแล้วหนึ่ง เออ เป็นแบบป๊อปจ้ารอบนี้ อี ดี เอ็ม เขาเขาเป็นอะไรกับพวกภูเขา <laughs> มากไหมอะ เออ เฮ้ยเพลงเลิศเพลงเลิศเพลงเลิศ อ่า อุ๊ยธนูเลิศ อ่ายังมีความเท่อยู่นะ อ่า ยังไม่หลุดลายความเป็น EVERGLOW เนาะ แต่เพลงปืนมากเลยอะ สวยมาก ชื่ออะไรนะซีฮยอนป่ะ คนนี้ไม่แน่ใจใช่ใช่นี้ไหมซีฮยอน อุ้ยชอบชุดนี้ น้องมา น้องออนดามกี้มามาก โอ้ยชอบอะเลิศอะ เลิศ น้องไม่อ่านเลิศ ชอบ makeup มากเลยอะ สวยอะ ท่าสวยมาก เขายังไม่หลุดความเป็นโวกเนาะ โอเค ให้ <laughs> ชอบมาก โอเคก็คือแบบเมื่อกี้ก็คือไอก็คือยังแบบ เพลงก็ยังตาตึงอยู่ไงเออพอมารอบนี้อ่า EVERGLOW เราก็รู้สึกว่า มันก็มันก็มีความแตกต่างอยู่บ้างแต่ว่ามันก็อ่ามันก็ มันก็อาจจะมีมีความที่เรารู้สึกว่าเพลงมันดูเป็น อี ดี เอ็ม มากขึ้นกว่าเก่าเออเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเนี่ยแหละแนวของ EVERGLOW แต่จริงๆแล้ว EVERGLOW ทำแนวไหนก็คือ work ก็คือรุ่งนะ เมื่อกี้จากที่ดูชอบ อ่า รู้จักแค่ไม่กี่คนนะ แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเงี้ย ชื่อกับหน้าที่พูดไปอะถูกไหม แต่ว่าอ่าเรารู้สึกว่าน้องอ่าคนผมทองชื่ออะไรนะ อ่าไมอาป่ะเออคนนี้คนนี้ชอบมาก แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่ออ่า อ่าซีฮยอนอ่ะคนนี้ก็เลิศเออแต่ก็คือเลิศหลายคนแหละน้องอันดาก็คือได้ได้ได้มีซีนกับเขาแล้วนะเออแล้วก็รู้สึกว่าดีใจกับน้องด้วยเพราะว่าไม่เห็นเห็นเห็นหลายคนบ่นบ่นว่าเอ้ยน้องร้องน้อยมากเออในในในแต่ละเพลงอะไรอย่างเงี้ยโอเคอ่า เพลงก็คือตืด dance มันมาก ก็คือไม่หลุดลายความเป็น EVERGLOW เลยก็คือยังมีความแซบยังมีความอ่ายังมีความ fierce อยู่ก็คือจะมีการเล่นไม้เล่นมืออ่าเยอะแล้วก็เป็นท่า vogue ท่าอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะก็เป็นความแม่เหมือนเดิมเนาะโอเครู้สึกว่า ซี จี เอยอะไรเอยก็ดีเออเราก็เราก็เราก็งงอยู่เพราะว่าเราก็งงอยู่ว่าแบบเฮ้ย ภูเขาอีกแล้วเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือ EVERGLOW เขาชอบเล่นกับพวกภูเขาพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกพระจันทร์ดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยเออที่เราเห็นอะไรประมาณเนี้ยแต่คือ เอ็ม วี รอบนี้ก็ดีนะแบบเป็นในอวกาศเอยอะไรเอยแล้วก็คือเพลงมีความ เพราะแล้วก็ฟังง่ายเออมันเต้นอ่ะมันโยกอ่ะมันมันมันอยากลุกอ่ะเรารู้สึกอย่างนั้นไงแล้วก็เสื้อผ้าดีชอบหลายชุดมากๆเลยโดยเฉพาะไอชุดที่ คล้ายๆม้าลายปะมีใครใครแต่งใครแต่งไม่รู้อะจำไม่ได้เออ น่าจะสักคนนั่นแหละเออ เออเนาะก็คืออันเนี้ยสวยชอบแล้วก็แบบดี เลิศ I love เดี๋ยวไปดู performance กันดีกว่าทุกคนว่าจะเลิศแค่ไหน ออกมาแล้วนะจ๊ะ โอเคสำหรับแม่โจรสลัดสาว เออ อืมเขาก็ยังมีความเท่อยู่เนาะ ว้าว love love มากคือมากที่สุด
Now let me introduce myself.
อ่าน้องไมอา
Yeah, let me introduce myself. twenty-four hours 사라져 빛이 밤 사이 밤
ถ้านกบินสวยมาก I love
Girls all over the world 춤춰봐 tonight.
เพลงมีความอินเตอร์มากๆ
anything, anything now. 미쳐봐 no doubt. Run for the crown. 휘날린 게
นึกถึงแบบช่วงแบบ แม่เจโลอะไรประมาณเนี้ยเออ
Girls all over the world 뛰어봐 tonight. Cause I'm a pirate, yeah, yeah, a pirate,
ติดจริงอะเนี่ยตอนเนี้ย
yeah, a pirate, yeah, yeah. Now let me introduce myself.
ชุดสวย ว้าว
Now let me introduce myself. 노래 불러 이제 가려진 달곰질러 축제 Worship on me timbers 같이 이 밤 지켜
เขาก็ยังไม่หลุดลายความแบบเท่นิดนึงเนาะ อ่าฟาดอีกแล้ว ไอซ่าป่ะคนนี้ ใช่ไหมอ่ะ
유려한 별빛 요란한 오늘 밤 사이에
ชอบ เลิฟ ซีฮยอนปะใช่ไหมคนนี้ใช่ซีฮยอนไหม เสียงดีมาก น้องวันดา แม่สีเปีย โอ้ มันเป็นท่าที่ง่ายนะ แต่มันดูว้าวอ่ะ เออ ท่าเมื่อกี้ โอ้ยดีใจอ่ะ ออนดาเด่นขึ้นอ่ะ ช็อตเมื่อกี้เลิศนะ ไมอาเลิศ ว้าว สวยจัง เออ ว้าว หอมมาก อ่า ก็อ่า หลังจากที่ดูเมื่อกี้เรารู้สึกว่าถ้าเต้นไม่ค่อยเยอะมาก ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ แต่มันดูว้าวอ่ะ มันดู มันดู มันดูถูกที่ถูกทางอ่ะ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ความเท่ก็ยังมีอยู่ ความแซ่บก็ยังมีอยู่ มันเป็นลายเซ็นที่ชัดเจนของ EVERGLOW มากๆเลย ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเต้นหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย มันดู มันดู มันดูใช่อ่ะ เออ แล้วก็ อ่า น้องๆแต่ละคนก็ถือว่าทำในบทบาทหน้าที่ของตัวเองได้ดี เรารู้สึกว่าแบบในท่อนแต่ละคนก็คือมันไม่มีใครจมหรือไม่มีใครหายไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ชอบหลายช็อตนะ รู้สึกว่าพอมันมีbackup มันส่งเสริมโชว์หรือ performance ให้ดูยิ่งใหญ่อลังการมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อย่างช่อนท่อนที่เป็นสะพานที่อ่า อ่าน้องชื่ออะไรนะ มีอาหรือไม่อาเนี่ย เออ อันนั้นอะคือช็อตที่ชอบมากๆ แล้วก็อ่ามันก็จะมีหลายช็อตอยู่ อ่า เช่นน้องคนที่มาแรปตรงกลาง จำไม่ได้ว่าชื่อน้องอะไร อ่ะที่มี ที่มีศิลปินเต้นสี่คน น้องอะไรไม่รู้จำไม่ได้ น้องยี่เหลินปะ ไม่เออ นั่นแหละ น่าจะน่าจะสักคนนั่นแหละ เออ แล้วก็ อ่า ถือว่าดีทำได้ดี อืม ก็มีความ ปงชึ่งมาก I love มากสำหรับ EVERGLOW ถูกจริตนะ ปกติก็คือเพลงก่อนๆของนางก็คือนี่ฟังแล้วก็คือถือว่าก็ชอบแต่ก็ไม่ได้แบบว่าอินมากอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเพลงนี้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เป็นเพลงแรกของ EVERGLOW เลยมั้งเลยที่รู้สึกว่าเออมันถูกจริตเรา ฝากด้วยเพลงนี้น่าจะ mass อยู่ น่าจะถูกใจชาวเราหรือแบบเด็ก cover หรือว่าคนฟังที่เป็นฝั่งอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย มีความแบบเจโลนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะโอเคก็ฝากกันทุกคนนะสำหรับวันนี้ไปก่อนและ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดูว่าเราจะมา react เพลงอะไรเนาะทุกคนเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย